สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะพี่ๆเพื่อนซึ่งวันนี้ผมมากับ น้องวอมนะ
สวัสดีครับ
ซึ่งวันนี้ผมกับน้องวอมจะมายังเมืองลับแลนะพี่ๆเพื่อนซึ่งมา หาองค์หญิงนะซึ่งวันนี้ผมก็ได้เอา ของติดไม้ติดมือมาด้วยไหนวอมปล่อยปล่อยเลย นี่พี่ๆเพื่อนนี่นะ ซึ่งเป็นมีดท้าวเวสสุวรรณนี่นะครับซึ่งจะเอามายังป้องกันตัวเองนะพี่ๆเพื่อน นะก็เห็นพี่ๆเพื่อนคอมเมนต์กันมาว่าผู้ใหญ่บ้านนะซึ่งโดนหมอผีกะเหรี่ยงนะพี่ๆเพื่อนได้จับ ยังไงอะจับเข้าหม้อไปแล้วนะเห็นคอมเมนต์กันมาเยอะซึ่งวันนี้ผมก็จะไปเล่าอยากให้ยัง องค์หญิงฟังด้วยนะบางคนก็คอมเมนต์กันมาบอกว่าจะไปช่วยองค์หญิงทำไมเหตุการณ์ก็เกิดมาเพราะองค์หญิงคนเดียวเลยนะก็โอเคพี่ๆเพื่อน ก่อนที่เราจะเข้าไปผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปถ้าพร้อมก็เราเข้าไปกันดีกว่าพี่ๆเพื่อนไปยังวอร์ม
ไปครับ
ไปครับพี่ๆเพื่อน ไปครับพี่ๆเพื่อน โอ้เข้า ไปวอร์ม เอ็งเคยมายัง
ไม่เคยพี่
ทางนี้หนู ทางนี้ สบายเนินแบบนี้ งานนี้เรามาช่วยยังองค์หญิงนะวอร์ม
ครับ
ก็เกิดอะไรขึ้น เอ็ง เอาไฟฉายเอ็งวิ่งหนีก่อนเลยนะอย่าเป็นห่วงพี่เข้าใจไหม
ครับ
ก็ทำไมถึงผม ยังมาช่วยองค์หญิงนะพี่ๆเพื่อนซึ่งผมก็น่าสงสารแกด้วยนะพี่ๆเพื่อน ซึ่งผมคิดว่าได้ช่วยคนนะซึ่งจะมีผมคิดว่าจะมีบุญมากนะวอร์มเนาะ
ครับ
ก็อย่าดราม่ากันเลยพี่ๆเพื่อนซึ่งเหตุการณ์นี้ผมคิดว่า องค์หญิงก็น่าจะไม่ผิดมากสักเท่าไหร่นะพี่ๆเพื่อน ก็ต้องให้อภัยยัง เขานะพี่ๆเพื่อน ทางนี้วอร์ม ทางนี้ทางนี้ ซึ่งวันนี้เราก็มากันสองคนนะวอร์มเนาะ
ครับ
ไป ใกล้ถึงแล้ววอร์ม ทางนี้เนาะ ถึงแล้ววอร์มไม่ต้องเดินไปแล้ววอร์ม เดินไปข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวเราไปนั่งอยู่ตรงนี้กัน ก็เดี๋ยวงานนี้เราจะลองนั่งซุ่มดูวอร์ม ก็ไม่เจอเลยนะพี่ๆเพื่อน ก็เดี๋ยวเราจะนั่งซุ่มดูสักพักหนึ่งนะวอร์มเนาะ
ครับ
ถ้าเราไม่เจออะไรเดี๋ยวเราก็ต้อง กลับบ้านนะวอร์มเนาะ
ครับ
ไหนวอร์มเอามีดไหมพี่ นี่นะมีดพี่ๆเพื่อน ซึ่งวันนี้ผมจะเอามาป้องกันยังตัวเองนะพี่ๆเพื่อน นี่ก็จะคือท้าวเวสสุวรรณที่พี่ๆเพื่อนคงได้เจอกันบ่อยนะพี่ๆเพื่อน ซึ่งผม ก็นำไปทุก location นะ ที่แบบอันตรายนะพี่ๆเพื่อนนี่ผมก็จะเก็บไว้กับตัว คือเหตุ คือ ถ้าเกิดอะไรขึ้นผมก็จะเอายังมีด หมอเนี้ยซึ่งป้องกันตัวเองนะก็ผมคิดว่าผู้ใหญ่บ้านน่าจะเหมือนที่พี่ๆพี่ๆเพื่อนๆคอมเมนต์กันมานะซึ่ง โดนยัง หมอผีกะเหรี่ยงจับไปนะพี่ๆเพื่อน ไม่รู้ว่างานนี้หรือคลิปนี้ผมจะช่วยยังองค์หญิงได้หรือเปล่านะก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะน้องวอมเนาะ
ครับ
ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวเราทั้งสองคนคิดว่าเดี๋ยวเราจะนั่งเงียบกันก่อนนะวอมเนาะ
ครับ
คือยุงเยอะนะวอมระวังยุงกัดด้วย
ครับ
ยังไม่ทันพูดคันคำก็มาแล้วพี่ๆเพื่อน เอ็งง่วงยัง
ยัง
ก็น้องวอมผมก็ถามนะว่าน้องง่วงยังนะก็ยังนะพี่ๆเพื่อน พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมวอม
ไปครับ
ตั้งใจนะพี่โอซาพาไปสมัครโรงเรียนเข้าใจไหม
ครับ
โตมาจะได้มีอนาคตเข้าใจไหม
ครับ
ก็น้องวอมนะพี่ๆเพื่อนซึ่งผมแล้วก็คนที่บ้านได้พากันไปสมัครเรียนแล้วนะพี่ๆเพื่อน ก็น้องวอมก็เรียนอยู่นะ ซึ่ง ก็กลับไปผมก็ต้องให้น้องรีบนอนนะพี่ๆเพื่อนซึ่ง พรุ่งนี้น้องจะต้องไปโรงเรียนอีกนะพี่ๆเพื่อนติดแบบตื่นสายไม่ได้ใกล้สอบแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็น้องก็เริ่มใกล้สอบแล้วพี่ๆเพื่อนโรงเรียนก็ใกล้ปิดเทอมแล้วนะ ก็น้องวอมอยู่บ้านก็ช่วยยังงานบ้านนะช่วยนู่นช่วยนี่นะพี่ๆเพื่อนก็คือน้องวอมเป็นเด็กดีนะพี่ๆเพื่อน ก็คือน้องกินเก่งหน่อยนะอ้วนตุ๊บเลยอ่ะพี่ๆเพื่อน อยู่นี่สนุกไหมวอร์ม
สนุกครับ
ก็น้องวอร์มก็อยู่นี่ก็สนุกนะพี่ๆเพื่อนก็เล่นกับผมนะไปไหนก็ได้ไปกันนะพี่ๆเพื่อน <coughs> ซึ่งเสาร์อาทิตย์พวกผมก็พาน้องวอร์มไปหาตากับยายนะ ก็ตากับยายก็บ่นคิดถึงทุกวันเลยนะพี่ๆเพื่อนโทรมาหาน้องวอร์มตลอดเลยนะพี่ๆเพื่อน โอ้เรายังไม่เจออะไรเลยอะวอร์มเรานั่งมากันนานแล้วนะ เอ็งไหวไหม
ไหว
เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะ
ครับ
โอเค ก็ผมก็บอกกับน้องวอร์มนะว่าเดี๋ยวเราจะลองนั่งอีกสักพักหนึ่งนะพี่ๆเพื่อน ก็คือถ้ายังไม่เจอองค์หญิงออกมานะพี่ๆเพื่อนซึ่ง อี พี นี้เราก็จะคงยังช่วยองค์หญิงไม่ได้นะพี่ๆเพื่อน ใช่ไหมน้องวอร์ม
ครับ
เดี๋ยวเราจะลองทนนั่งอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วน้องวอร์มนะ
ครับ
วอร์ม พี่คิดว่าเราก็นั่งกันมานานแล้วนะ
ครับ
เฮ้ยเอาไงดี จะกลับยัง
ครับ
ก็โอเคพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวเราคิดว่าเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะพี่ๆเพื่อนซึ่งตอนนี้เฮ้ย วอร์มองค์หญิงออกมาแล้ววอร์ม วอร์ม เจอไหม
ครับ
นั่นน่ะคือองค์หญิง ที่โดน จับตัวไว้วอร์มคือโดนกักขังไว้นะวอร์ม
ครับ
ซึ่งแกไม่แบบยังไงอ่ะ แกไม่เคยได้ไปไหนเลยนะวอร์ม
ครับ
เดี๋ยว อี พี นี้เดี๋ยวเราจะลองช่วยแกนะเข้าใจไหม
ครับ
เอ็งก็อยู่ตรงนี้นะห้ามไปไหนโอเคไหม
ครับ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นวอร์มเข้าใจไหมฟังพี่นะสัญญาพี่นะ เอ็งวิ่งหนีเข้าใจไหม
ครับ
อย่าคิดสนใจพี่เอ็งคงจำทางกลับได้ใช่ไหม โอเค เอ็งวิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะคอยถ่วงเวลาไว้ให้เองถ้าเกิดอะไรขึ้น ก็คือองค์หญิงแกออกมานั่งข้างนอกแล้วนะพี่พี่เพื่อน ก็เราจะลอง อะไรบอม อะไร เพียงนี้เยละเยมีนีละครับเนโกยนะอายนีแหละ นั่งก่อนวอมใจเย็น ยังไม่เกิดอะไรขึ้น ซึ่งผมคิดว่าถ้าผมจะไปหาองค์หญิง ผมจะเอามีดหมอเอามีดไปอย่างเดียวนะปอกผมก็จะเก็บไว้ให้น้องวอมนะพี่พี่เพื่อนนี่เอาวอมรับไป โอเคเนี่ยผมก็จะเอาแต่มีดไปนะ พี่พี่เพื่อนซึ่งเอาไปป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะ ก็คือเมื่อกี้นะพี่วินเพื่อนพื้นที่ผมเต็มนะผมเลยจึงต้อง กด ไม่ไงเอ้ยมันสต็อปให้ผมเองนะผมเลยจึงต้อง ทำพื้นที่นะซึ่งถ้ามุมกล้องไม่เหมือนเดิมก็ต้องขออภัยพี่วินเพื่อนนะครับ ใช่ไหมวอมเมื่อกี้ก็คือพวกผมไม่ได้โกหกนะพี่วินเพื่อน ระหว่างนี้เราก็จะดูเขานะวอมเนาะ ซึ่งเราก็จะไม่พูดอะไรกันนะพี่พี่เพื่อน คือเราทั้งสองคนก็จะนั่งดูเขานะพี่พี่เพื่อน ก็คือองค์หญิงแกนั่งอยู่เฉยแล้วพี่เพื่อน นะวอมนะ
ครับ
ก็ยังไม่มีอะไร เกิดขึ้นเลยนะพี่พี่เพื่อน ก็เราก็นั่งดูองค์หญิงมาได้สักพักหนึ่งละ ก็คือยังไม่มีเวี่ยวแววอะไรเลยนะ พี่เพื่อน เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะนั่งอีกสักพักนึงนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเดินไปหาเขานะพี่พี่เพื่อน หรือวอร์มจะไปกับพี่เดี๋ยวเดินไปหาเขาด้วยกันเนาะ
ครับ
ถ้าเองไปกับพี่งั้นเก็บมีดไว้ เก็บใส่ปองมีดไว้ เป็นไรวอม
ยุงกัด
ยุงเยอะมากพี่พี่เพื่อนทั้งยุงทั้งลิ้นเลยนะวอมเนาะ เต็มหูผมละตอนเนี้ย ไปวอมลุกขึ้นเดี๋ยวเราไปหาเขาดู ลองไปถามเขาดูวอมไป เดินตามมา ครับ โอเคได้ได้ องค์หญิงครับ วันนี้ผมมากับยังน้อง ซึ่งวันนี้องค์หญิงเป็นไงบ้าง ก็เดี๋ยวผมจะมี เหตุร้ายมาเล่าให้องค์หญิงฟังนะ องค์หญิงรู้ยังครับ ก็คือผู้ใหญ่บ้านนะพี่องค์หญิงครับ ก็คือโดนยางหมอผีกะเหรี่ยงนะ ซึ่งจับไว้แล้วนะพี่พี่เพื่อน ซึ่งจับอยู่ในหม้อแล้วพี่ครับ เขาได้ไปทำร้ายพี่เบิร์ดนะ ก็คือเกือบเสียชีวิตเลย เขาไปทำร้ายพี่เบิร์ดครับ ก็เห็นพี่พี่เพื่อน คอมเมนต์กันมาว่า เพราะองค์หญิงนะ แต่ผมก็ไม่คิดอะไรนะ ซึ่งเหตุการณ์ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะ ก็บางคนก็คอมเมนต์กันมาว่า ซึ่งจะไม่ให้ช่วยองค์หญิงผมซึ่ง เมตตาหรือยังไงผมอยากจะช่วยคนนะ ครับ ซึ่ง วันนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะมาช่วยยังองค์หญิงนะ แล้ว องค์หญิงเป็นไงบ้าง คืออยู่ข้างในครับ อ๋อ ดีขึ้นหน่อยแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมช่วยองค์หญิงแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าองค์หญิงจะไปอยู่ที่ไหน ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วผม ถ้าผมช่วยองค์หญิง องค์หญิงจะไปอยู่ที่ไหนครับ องค์หญิงแกก็ไม่รู้นะพี่พี่เพื่อน ผมคิดว่าถ้าผมไปพาไปอยู่บ้านก็ กลัวมีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยพี่พี่เพื่อน วอร์มเองคิดว่ายังไงดี ฮะ จะช่วยเขายังไงดี พี่พี่รู้แล้วว่าช่วยเขายังไงก็ช่วยได้ แต่ เราช่วยเขาแล้วเขาจะไปอยู่ไหน นอกจากที่เมืองเขา ฮะ เองคิดยังไง จะพาเขาไปอยู่ไหนวอร์ม
อืม อืม
ที่ไหน ตอนนี้น้องวอร์มก็คิดอยู่นะพี่บี้เพื่อน ซึ่งจะให้เขาไปอยู่ที่ไหนนะ
บ้านสิบ้าน
บ้านเราเหรอ เอาอย่างนั้นเลยเหรอวอร์ม ซึ่งเอาอย่างนี้ดีกว่าน้องวอร์ม เดี๋ยวเราจะลองช่วยเขาก่อน อี พี นี้ แล้วก็ให้พี่ๆเพื่อนคอมเมนต์กันมาน้องวอร์มว่าจะให้เขาอยู่ที่ไหน เอาอย่างนี้ไหม ก็โอเค แล้วองค์หญิงได้กินอะไรยังเนี่ย อ๋อ องค์หญิงแกก็กินแล้ว เดี๋ยวเรากราบไหว้เขาก่อนวอร์ม อ๋อไม่เป็นไรวอร์มไม่เป็นไรเขาบอก ก็คือครั้งแรกพวกผมจะกราบไหว้เขาก่อนนะแต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรนะ ซึ่งในเมืองลับแลไม่มีอะไรไม่มีคนแล้วใช่ไหมก็มีแต่คนดีๆใช่ไหมที่ปกป้ององค์หญิงใช่ไหมครับ อ๋อก็ยังในเมืองลับแลเขานะพี่ๆเพื่อนก็คือคนที่ไม่ดีก็คือโดนยังหมอผีกะเหรี่ยงแบบ จัดการหมดแล้วนะพี่ๆเพื่อนก็ผมเห็นคลิปพี่เบิร์ดพิชฆาตเหรอหรือคนใช้ของ ผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลนะพี่ๆเพื่อนซึ่งโดนหมอผีก็ จัดการนะพี่ๆเพื่อนก็ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหน แล้วพิชฆาตได้อยู่ในเมืองลับแลอีกไหมครับ องค์หญิงแกบอกว่าก็บางทีก็อยู่บางทีก็ไม่อยู่นะพี่ๆเพื่อน ก็แต่ผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งเขาโดนยังหมอผีกะเหรี่ยงที่ ได้ช่วยเหลือพี่เบิร์ตนะเขาก็ได้มาปราบยังผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลแล้วครับซึ่งตอนนี้เขาก็ได้อยู่ในหม้อแล้วก็หม้อใบนั้นก็โดน หมอผีกะเหรี่ยงไปฝังแล้วนะที่ผมได้ดูคลิปพี่เบิร์ตครับ วอร์มไปไหน โอเคแล้วก็มานี้นะเข้าใจไหม ก็นะวอร์ม ก็จะไป ไหนก็ผมก็ไม่รู้ว่าผมบอกว่าอย่าไปไกลไปก็ได้ถึงแค่โทรศัพท์นะพี่เพื่อน เกโลลีเหรอ เก อะไรนะครับ ไม่ใช่ลูกครับคือ น้องน้องครับ ครับ ก็คนเมืองลับแลแกถามว่าเป็นลูกผมเหรอผมก็บอกไม่ใช่นะพี่พี่เพื่อน เขาคิดว่าน่าจะเป็นลูกผมนะ โลแค่แค่ ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมก็ต้องพาองค์หญิงออกไปยังที่นี่ละ องค์หญิงพร้อมที่จะไปยังครับ วอร์มพร้อมยัง ก็คือถ้าเราพาองค์หญิงไป องค์หญิงพอพอมีอะไรไหมระหว่างทางองค์หญิงพอรู้ไหมว่าเราจะพบเจออะไรหรือเปล่า ก็คือองค์หญิงผมก็ถามเขาว่าเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรนะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราก็พร้อมกันวอร์มไปลุกพาเขาลงมาวอร์ม วอร์มถือไฟฉายเองดีๆเปิดไฟฉายเลยน้องวอร์ม ไปครับ วอร์มพยุงองค์หญิงด้วย ก็ระหว่างนี้ผมก็จะพาองค์หญิงแกออกไปยังเมืองลับแลแล้วนะพี่ๆเพื่อน ผมก็คง พี่ๆเพื่อนก็คงคิดว่าทำไมถึงพาองค์หญิงออกมาง่ายจัง ก็คือยังผู้ใหญ่บ้านที่โหดร้ายนะพี่ๆเพื่อน ซึ่งแกโดนยังหมอผีกะเหลี่ยงนะ ซึ่ง โดนจับหม้อแล้วนะพี่ๆเพื่อน ซึ่ง เราก็จะไป ไปที่บ้านนะ หรือพาแกไป อยู่สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ให้พี่ๆเพื่อนคอมเมนต์กันมาว่า ซึ่งจะพาแกไปอยู่ที่ไหนนะพี่ๆเพื่อน นะวอมเนาะ
ครับ
ก็ระหว่างทางเราก็ต้องเดินออกไปอีกไกลนะ ซึ่งผมก็ได้ถามองค์หญิงแล้ว องค์หญิงก็บอกว่าไม่มีอะไรที่จะต้องได้พบเจอนะ ก็ยัง ยังไงอะ พิชฆาตของผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลก็โดนหมอผี ที่ผมได้ดูคลิปพี่เบิร์ดก็โดนเล่นงานอยู่นะ แล้วก็แก ก็ไม่มาเมืองลับแลแบบประจำประจำที่ผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลอยู่แล้วนะพี่ๆเพื่อน ก็โอเคพี่ๆเพื่อน ซึ่งผมน้องวอร์มแล้วก็องค์ องค์หญิงเมืองลับแลขออนุญาต เดินออกจาก location นี้ก่อนนะพี่ๆเพื่อน ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนก็คือตอนนี้ผมแล้วก็น้องวอร์มแล้วก็องค์หญิงของคนเมืองลับแลก็คือเพิ่งเดินได้มายังครึ่งทางนะ ซึ่งตอนนี้เราก็นั่งพักกันนะ คือองค์หญิงแกก็นั่งอยู่ฝั่งนู้นนะ ซึ่งน้องวอร์มก็เหนื่อยนะ แกบอกผมนะพี่ๆเพื่อน ก็กลัวน้องแบบเดินไม่ไหวนะ ซึ่งผมก็เลยจึงพาน้อง หยุดพักนะ เพื่อเอาแรงอีกรอบหนึ่งพี่ๆเพื่อนก็คือ คลิปนี้เดี๋ยวเราทั้งสองคนก็จะต้องลากลับบ้านนะวอร์มเนาะ
ครับ
ใช่ ก็เหตุการณ์ก็ระหว่างทางเราก็ไม่ได้พบเจออะไรเลยนะ พี่ๆเพื่อนก็คือเดินทางกันอย่างปลอดภัยพี่ๆเพื่อน ซึ่งองค์หญิงแกก็ นำหน้าตลอดให้ผู้ผมแบบเดินตามหลังนะ แกบอกว่าถ้าเจออะไรเดี๋ยวแกจะ จัดการให้พี่ๆเพื่อนก็ คลิปนี้ทำไมพี่ๆเพื่อนก็คงต้องงงนะทำไมถึงช่วยเหลือองค์หญิงแกไวมากหรือทำไมสะดวกจังก็คือที่ผมได้บอกไปก็คือผู้ใหญ่บ้านของคนเมืองลับแลก็คือ โดนหมอผีจัดการไปแล้วนะพี่จะคาดก็คือโดนจัดการไปแล้วเหมือนกัน ก็โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็อาจจะสั้นหน่อยผมคิดว่าเดี๋ยวผมแล้วก็น้องวอมก็ขอลาพี่ๆเพื่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับวอม
สวัสดีครับ
ก่อนที่พวกผมจะไปก็ต้องขอพี่ๆเพื่อนคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตลากันก่อนครับ